สวัสดีครับผม วันนี้บาสจะพามาดู TOYOTA เวลอสนะ ตัวนี้ตัว หนึ่งจุดห้า ตัวพรีเมียมด้วยเลขไมล์แค่หมื่นเดียวราคาตั้งหน้าร้าน แปดแสนกว่าบาทแต่อย่าลืมนะ ลูกค้านำแบงค์สิบเข้ามาบาสลดให้แสนหนึ่งเหลือเจ็ดแสนแค่นั้นเอง มาเดี๋ยวพามาดูนี่กระจังหน้า เป็นแบบนี้ครับผม มีไฟ Daytime Running Light ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะ มีไฟตัดหมอกกลมๆมาให้แบบนี้เลย เป็นไงครับผม โลโก้โครเมียม มาดูยางครับผม นี่แม็กเดิมจากโรงงานนะ ยางใหม่ครับผม นี่กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวยาวๆมาให้แบบนี้เลยนะ มาดูด้านในครับ เปิดเข้ามาเห็นสีฟ้าไหม นั่นคือไฟของเขานั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะ แต่งเต็มระบบครับผม นี่พวงมาลัย multifunction เบาะเป็นเบาะ ผ้าหนังนะครับ มีรูระบายอากาศมาให้ด้วย อ่า โอเคครับผม เป็นไง รถสวยๆแบบนี้ ราคาถูกๆแบบนี้ อยากได้ไหมครับผม ถ้าอยากได้โทรมาเลยที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า แปด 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 เดี๋ยวบาสจัดให้ สวัสดีครับ